สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ศึกแดงเดือดกำลังจะระเบิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เราจึงไปรวมนักเตะจากสองสองค่ายนะครับ และก็มีการจัด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ดีที่สุด โดยมีเพียง สาม แข้งจากค่ายปีศาจแดงที่ติดโผในงานนี้ ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเนี่ยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลในเกมดาร์บี้แมตช์ในพรีเมียร์ลีกที่ทุกคนรอคอยเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกับลิเวอร์พูลนั้นได้กลายเป็นหนึ่งในเกมที่ดุเดือดมากที่สุด และเป็นเกมที่ผู้ชมเนี่ยมากที่สุดในโลกลูกหนังบนจักรวาลนี้ก็เป็นได้ครับ เพราะต่างฝ่ายต่างใส่กันแบบไม่ยั้งแบบไม่ลืมตายเลยนะฮะ เพื่อคว้าชัยชนะเหนืออีกฝ่ายหนึ่งเพื่อทำลายความหวังและโอกาสในการคว้าแชมป์ของอีกฝ่ายให้ได้ทว่าสองทีมนี้นะครับเข้าสู่แมตช์การแข่งขันที่ใหญ่ที่สุด ครั้งนี้ด้วยฟอร์มที่ต่างกันมากพอสมควรลิเวอร์พูลเนี่ยยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นในซีซั่นนี้ในขณะที่คู่ปรับเบอร์หนึ่งตลอดกาลของพวกเขาจากโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นตลอด สาม เกมในพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมาครับ อย่างไรก็ตามครับปีศาจแดงกำลังอยู่ในโมเมนตัมที่ดีและก็สปิริตในทีมก็ยอดเยี่ยม ซึ่งพวกเขานะครับก็ได้แสดงให้เห็นแล้วในเกมที่เพิ่งบดเอาชนะอตาลันตาไปอย่างสุดมันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาครับไปดูกันนะครับว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ดีที่สุดเมื่อรวมแข้งจากสองค่ายแล้วนะครับประกอบไปด้วยใครบ้าง เริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูครับที่เป็นอลิชงเบเกอร์แม้ดาวิด เดเคอาเนี่ยจะสามารถกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาได้อีกครั้งหนึ่งสำหรับซีซั่นนี้ แต่อลิชงเบเกอร์ได้กลายเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดของโลกฟุตบอลย้ายมาร่วมทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลจากโรม่าเมื่อปี สองพันสิบแปด ความสม่ำเสมอของเขาในเกมและความสามารถของเขามักจะทำผลงานได้ดีเยี่ยมในเกมใหญ่ๆทำให้เขาเนี่ยจัดอยู่ในทีมชุดนี้เหนือคู่แข่งของเขาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คนที่สองครับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้ปฏิวัติแนวความคิดของผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาว่าจะต้องมีคุณสมบัติและจะต้องเล่นทำอะไรได้บ้างให้กับทีม เป็นผู้เล่นที่สามารถสร้างสรรค์โอกาสได้ดีอีกทั้งสามารถเล่นเกมรุกได้อย่างเร้าใจ ความสามารถดังกล่าวของเขาทำให้ตัดสินใจได้ไม่ยากว่าดีกว่าอารอน วานบิสซากาจากค่ายปีศาจแดงที่แม้จะสามารถเล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่งแต่มีจุดอ่อนในการเติมเกมบุก คนที่สามครับเวอร์กิล ฟานไดค์มีกองหลังเพียงไม่กี่คนนะครับที่สามารถมีความสุขกับฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองได้มากเท่าเฟอร์กิล ฟานไดค์เหมือนอย่างที่เขาทำได้ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า และ ยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับจนช่วยให้ลิเวอร์พูลนั้นพังงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในรอบหลายทศวรรษ ข้อเท็จจริงอีกประการหนึ่งที่ยอดเยี่ยมของปราการหลังชาวดัตช์รายนี้คือเขาสามารถกลับมาสานต่อฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเขาได้ทันทีหลังจากที่หายเจ็บกลับมา นั่นคืออีกหนึ่งตัวอย่างนะครับของความยอดเยี่ยม และเป็นหนึ่งในปราการหลังที่ดีที่สุดของโลก คนที่สี่ครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ความเป็นจริงในเบื้องต้นที่เราได้เลือกราฟาเอล วารานนะครับแต่เนื่องจากเขาเจ็บจึงเป็นโอกาสของแม็กไกวร์นะครับที่จะลงเล่นเคียงข้างกับเฟอร์กิล ฟานไดส์จึงเป็นโอกาสของแม็กไกวร์นะครับที่จะลงเล่นเคียงข้างกับเฟอร์กิล ฟานไดส์แม้สตาร์ทีมชาติอังกฤษจะมีโอกาสสร้างความผิดหวังอยู่บ้างแต่เขาก็คือตัวเลือกที่น่าเหมาะสมที่สุดที่ได้จับคู่กับปราการหลังชาวรัฐของแดงลิเวอร์พูลคนที่ห้าครับแอนดี้โรเบอร์สันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลุคชอสามารถโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมรวมถึงในศึกยูโรที่ผ่านมาครับแต่ดูเหมือนว่าฤดูกาลนี้เนี่ยเขายังไม่กลับมาอยู่ในจุดที่ดีที่สุดของตัวเองเหมือนอย่างที่เขาเคยทำมาเมื่อเทียบเท่ากับโรเบอร์สันของลิเวอร์พูลที่มีความสม่ำเสมอมากกว่าบวกกับความสามารถของเขาที่สามารถเล่นทั้งเกมรุกและเกมรับได้อย่างลงตัวอย่างมาก เขาจึงได้รับไฟเขียวก่อน รายที่หกครับฟาบินโญเหมือนอย่างที่พูดในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนะครับยังไม่มีผู้เล่นจากค่ายปีศาจแดงที่เทียบกับเขาได้ในระดับใกล้เคียงกันเลยสตาร์บราซิเลียนรายนี้นะครับคือหนึ่งในแข้งดีที่สุดในตำแหน่งของเขาคนที่เจ็ดครับ จอร์แดน เฮนเดอร์สันแม้นักเตะอย่างสกอตต์แม็กโทมิเน่แล้วก็ปอล พ็อกบาบางครั้งจะสามารถทำประตูแล้วก็แอสซิสต์ได้มากกว่ากัปตันลิเวอร์พูลแต่เขาก็เลือกให้ติดทีมชุดนี้ด้วยความสม่ำเสมอในฟอร์มการเล่นของเขารวมถึงทักษะภาวะความเป็นผู้นำที่มีต่อทีมด้วยคนที่แปดครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ฤดูกาลนี้เขาสามารถระเบิดฟอร์มที่ร้อนแรงได้อีกครั้งหนึ่งจนมีการพูดกันว่าเอ๊ะตอนนี้เขากลายเป็นนักฟุตบอลที่เก่งกาจที่สุดในโลกปัจจุบันไปแล้วหรือเปล่าเขาเพิ่งได้รับรางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนสำหรับซีซั่นนี้เขาน่าจะเป็นผู้เล่นแนวรุกที่อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกณตอนนี้คนที่เก้าครับบรูโน่ เฟอร์นันด์สแม้กระแสความร้อนแรงของเขาในทัพปีศาจแดงดูเหมือนจะเงียบลงไปบ้างแต่แน่นอนว่าสตาร์ชาวโปรตุเกสรายนี้ยังเป็นผู้เล่นที่สามารถสร้างสรรค์โอกาสได้มากที่สุดของทีม โรเบโต ฟิร์มิโนครับมีฟอร์มที่น่าประทับใจอยู่เช่นกันณเวลานี้แต่ถ้าหากพูดถึงฟอร์มการเล่นระยะยาวบรูโน่ เฟอร์นันด์เนี่ยจากค่ายปีศาจแดงก็กินขาดนะครับความเป็นจริงแล้วอีกประการหนึ่งก็คือว่าบรูโน่ เฟอร์นันด์นะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่มีความเป็นธรรมชาติมากกว่าระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ทำให้เขาเนี่ยได้เปรียบเหนือคู่แข่งบราซิเลียนรายนี้จากค่ายหงแดงลิเวอร์พูล คนที่สิบครับซาดิโอมาเน่ฤดูกาลที่แล้วดูเหมือนว่าจะ drop ลงไปบ้างเพราะเขาสร้างมาตรฐานไว้สูงก่อนหน้านั้นแต่ฤดูกาลนี้เขาสามารถเริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งโดยสามารถประสานงานร่วมกับซาร่าและเจาะตาข่ายคู่แข่งได้อย่างสนุกสนานสามารถซัดไปแล้วมากถึงห้าประตูจากแปดเกมในพรีเมียร์ลีกจึงทำให้เขาเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับเจดอน ซานโชของค่ายปีศาจแดงที่ยังไม่สามารถเค้นฟอร์มเกมของตัวเองออกมาได้ รวมถึงพอล พ็อกบาครับที่ยังไม่มีความสม่ำเสมอมากพอเมื่อลงเล่นประจำปีกซ้ายคนที่สิบเอ็ดครับคริสเตียโน โรนัลโดอาจจะเป็นข้อโต้แย้งอยู่บ้างเกี่ยวกับแท็กติกเพราะบางคนมองว่าเขาเป็นนักเตะประเภทไม่ช่วยไล่บอลและกดดันคู่แข่งแต่จะอาศัยเพื่อนร่วมทีมเล่นให้เข้าระบบที่เขาถนัดมากกว่าแต่นั่นก็เป็นเพียงทฤษฎีบนกระดาษเขามีสถิติมากมายเป็นข้อพิสูจน์ถึงความยอดเยี่ยมของเขาตลอดที่ผ่านมาอยู่แล้วเมื่อพิจารณาถึงความสามารถและความยอดเยี่ยมของเขาที่สามารถเป็นตัวตัดสินเกมด้วยตัวเองเพียงลำพังนั่นจึงเพียงพอแล้วนะครับที่จะสามารถทำให้เขาอยู่ในทีมชุดนี้และทั้งหมดนี้คือสิบเอ็ดผู้เล่นที่ดีที่สุดของเรานะครับที่เลือกมาจากสองทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ลิเวอร์พูลนะครับ สำหรับข่าวต่อมาครับเทียบผลงานแมนยูเวลามีกับไม่มีแม็กควายลงสนามครับเป็นยังไงกันบ้างไปฟังกันแฮร์รี่แม็กควายปราการหลังกัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพิ่งได้ทำหนึ่งประตูในเกมที่ปีศาจแดงเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดเฉือนชนะอตาลันตา สามสอง ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับกลุ่ม เอฟ นัดที่สามเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาครับ แม็กควายเป็นตัวหลักของแมนยูตั้งแต่ย้ายมาจากเลสเตอร์ซิตี้เมื่อปี สองพันสิบเก้า แต่อะไรก็ตามครับมีหลายนัดเหมือนกันที่เล่นผิดพลาดและแฟนบอลบางคนเนี่ยก็ยังบอกว่าไม่คุ้มค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์ที่จ่ายไปหากมองกันในผลงานของแมนยูในทุกรายการที่มีและไม่มีแม็กควายลงสนามมีดังนี้เริ่มจากสถิติแม็กควายลงเล่นจำนวน หกสิบ เกมครับมีการชนะอยู่ที่ สามสิบห้า เกมครับเสมอ สิบสอง แพ้ สิบสาม ประตูได้เฉลี่ยต่อเกมครับอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ครับต่อไปเรามาดูประตูเสียกันบ้างนะครับทั้งหมด หกสิบแปด ประตูเฉลี่ยอยู่ที่ต่อเกมนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสาม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แพ้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนสถิติที่แม็กควายเนี่ยไม่ได้ลงเล่นจำนวน สิบสาม เกมนะครับชนะ หก นัดเสมอ สี่ นัดแพ้ สาม นัดประตูได้ทั้งหมด สิบแปด ประตูประตูเฉลี่ยต่อเกมครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสามแปด ประตูแล้วก็เสียไป สิบสอง ประตูเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง อัตราในการชนะอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แพ้อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข่าวต่อไปครับเจมี่คาร์ราเกอร์อดีตกองหลังของลิเวอร์พูลครับที่ผันผวนมาทำหน้าที่นักวิเคราะห์เกมในเวลานี้แสดงความเห็นว่าโอเลกนาโซชาครับผู้จัดการทีมแมนยูนั้นไม่ควรตำหนิแฟนบอลปีศาจแดงหลังโห่ใส่ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มที่เปิดบ้านชนะอตาลันตา สามสอง วันพุธที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาครับในเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับจบครึ่งแรกด้วยกันที่อตาลันตานั้นบุกนำเจ้าถิ่น สองศูนย์ ส่งผลให้ปีศาจแดงหลายรายนะครับไม่พอใจฟอร์มการเล่นของทีมและส่งเสียงโห่ก่อนที่แมนยูนั้นจะกลับมายิงสามลูกรวดในครึ่งหลังทำให้เก็บสามคะแนนเต็มได้อย่างน่าใจความใจหายครับ หลังจบเกมครับโซชาได้ให้สัมภาษณ์ว่าแฟนบอลไม่ควร หยุดเชื่อมั่นในตัวของนักเตะเหล่านั้น คุณได้ยินเสียงบ่นอยู่บ้างผมอยู่กับสโมสรแห่งนี้มา สิบแปด ปีไม่มากไม่น้อยไปกว่านี้และมันไม่เกิดขึ้นบ่อยครั้งพวกเขาเนี่ยรู้ตัวเองดีว่าพวกเขาทำตัวเองดีกว่าจากนั้นคาร์เลเกอร์นะครับได้เผยผ่านสตูของ บี ซี เอส ว่า ผมคิดว่ามันเป็นการให้สัมภาษณ์ที่แปลกๆความคิดเห็นเขาต่อมีแฟนบอลเนี่ยเป็นเรื่องที่งี่เง่ามากที่พูดแบบนั้นผมคิดว่าแฟนบอลเนี่ยช่วยให้เขาเอาชนะในครึ่งหลังได้นะครับแมนยูไนเต็ดตามหลังอตาลันต้าในครึ่งแรก ศูนย์สอง ครับและผมไม่คิดว่าพวกเขาแย่มากแต่คุณต้องเจอเสียงบ่นจากแฟนบอลที่มีความสุขครับมันไม่ใช่แค่เกมนี้มันเป็นหลายเกมรวมถึงฟอร์มการเล่นที่เจอกับเลสเตอร์เมื่อพื้นดินสั่นสะเทือนมันก็ยากยิ่งที่จะหยุดมันผมเคยอยู่ตรงนั้นในฐานะนักเตะมันเป็นเรื่องที่ยากที่จะหยุดทีมต่างๆเนี่ยที่จะถอยลงมาตั้งรับลึก แฟนบอลมีความสำคัญเหมือนกับคริสเตียโนโรนัลโดหรือโซชาครับหรือมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำในครึ่งหลังมันงี่เง่าจริงๆที่พูดว่าแฟนบอลควรทำตัวดีๆให้มากกว่านี้ในเมื่อแฟนบอลเหล่านั้นคือส่วนสำคัญที่ทำให้พวกเขาเนี่ยเอาชนะในเกมนี้นี่คือสิ่งที่ตำนานลิเวอร์พูลทิ้งท้าย อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ